พี่เอ็มครับ ลูกค้าถามเข้ามาว่าตัว ห้าสองศูนย์ เซต B กับเซต A แตกต่างกันยังไงครับ
อ่ะก็มาดูเลยนะครับนี่ตัวเซต A นะครับเซต A มันจะได้ตัวเครื่องนะครับตัวแบตเตอรี่มันจะเป็นสองแอมป์นะครับตัวนี้มีให้ก้อนเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับอ่านี่แล้วก็มีดอกไขควงให้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูเซต B เซต B นะครับลูกค้าก็จะได้แบตเตอรี่สองก้อนเลยนะครับเป็นสี่แอมป์ด้วยนะลูกค้าสี่แอมป์ทั้งสองก้อนเลยนะครับนี่เป็นแบตรุ่นใหม่ด้วยตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จละนะครับมีสายสะพายให้นะครับมีลูกบล็อกให้ลูกบล็อกตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับบล็อกยาวนะครับแถมให้อ่าแล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริมนะครับก็ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับเอาไว้แปลงเป็นหัวจับสว่านได้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงของเขานะครับแล้วก็ ดอกจำปานะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับห้าสองศูนย์มีดอกไขควงแถมให้ด้วยตัวเครื่องจะเป็นตัวเดียวกันครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเดียวกันเลยครับต่างกันตัวอุปกรณ์เสริมนะครับที่สำคัญตัวเซต B ลูกค้าได้ตัวกล่องด้วยนะครับได้ตัวกล่องด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าอ่าเซต B ตัวนี้นะครับเป็นเซตที่แบบอ่าคุ้มสุดของทาง OSUKA แล้วนะครับเพราะว่าได้แบตสี่แอมป์สองก้อนนะครับปกติผมขายแบตแยก อยู่ที่ก้อนละแปดร้อยเก้าสิบบาทเลยนะครับอ่าตัวนี้ทั้งเซตนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่าตัวนี้เซต A หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อก็สามารถทักแชทหาผมได้เลยนะครับหรือคลิกที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ